รถหลุดจำนำคืออะไรและซื้อใช้ได้ไหมเห็นราคามันถูกจัง รถหลุดจำนำนะครับคือรถที่ผู้ครอบครองรถนะครับแต่ไม่ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะหรือว่าเรียกว่ายังผ่อนกับธนาคารหรือไฟแนนซ์อยู่ก็ได้นะครับแต่กลับนำรถเนี่ยไปจำนำกับคนที่รับจำนำนะครับหรือไปจำนำตามบ่อนการพนันต่างๆนะครับนะครับเวลาทำเขาก็ทำแค่สัญญาโอนลอยแบบไม่มีเล่มทะเบียนนะนะครับแล้วก็จะจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะไถ่ถอนรถคืนได้ทั้งหมดนะครับเหมือนกับเราไป เข้าโรงจำนำนะครับจำนำสิ่งของนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับพอเจ้าของรถนะครับที่ไม่ได้มาไถ่ถอนรถตามกำหนดระยะเวลานะครับรถยนต์คันนั้นก็จะกลายเป็นรถหลุดจำนำทันทีนะครับพ่อค้าก็จะนำรถนะครับที่มาจำนำไว้เนี่ยมาประกาศขายอีกทีหนึ่งนะครับอันเนี้ยก็จะเรียกว่ารถหลุดจำนำนะครับและถ้าถามว่ารถหลุดจำนำซื้อได้ไหมนะครับผมตอบได้เลยว่าไม่น่าซื้อนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับรถหลุดจำนำเนี่ยไม่สามารถโอนได้เพราะเราไม่มีเล่มทะเบียนนะครับสองเลยนะครับ ซื้อรถหลุดจำนำนะครับก็ต้องมาเสี่ยงกับการโดนเจ้าของที่ถือกรรมสิทธิ์เดิมนะครับอย่างเช่นธนาคารเนี่ยมาตามยึดรถอีกนะครับผมสามนะครับถ้ามีคนเคยแจ้งรถหายนะครับในกรณีที่เป็นรถถูกขโมยมานะครับคนที่ซื้อไปนะครับอาจจะโดนเรื่องข้อหารับของโจรอีกกระทงนึงได้นะครับสี่นะครับที่มีข่าวบ่อยๆนะครับเผลอๆซื้อรถไปใช้ได้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับคนขายก็ไปแจ้งตำรวจหรือไปแจ้งไฟแนนซ์มาตามยึดรถคืนอีกนะครับพร้อมข่มขู่คุณด้วยนะครับว่าหากคุณไม่ยอมจ่ายก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคุณก็ต้องยอมจ่ายตรงนั้นไปด้วยนะครับทางที่ดีนะครับอย่าไปซื้อเลยครับรถประเภท หลุดจำนำไม่มีเล่มทะเบียนนะครับถึงราคาถูกมากๆครับก็ไม่น่าใช้ครับเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียหรอกเรามาซื้อรถที่ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าครับมีเล่มทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ได้อะไรเงี้ยซื้อไปแล้วก็สบายใจกว่านะ